น้อยอ่ะแต่ส่วนใหญ่เป็นมนุษย์มนุษย์เนี่ยมัน
ครับพี่ตัวนี้กำลังดูให้นะครับกำลังเช็คให้เลยนะครับตัวนี้ก็ อาบน้ำเหมาซ่อมทุกอาการเสียช็อตนะครับแบบไม่เปลี่ยนสไลด์ครับใช้สไลด์เดิมนะครับแล้วก็หลักๆเลยคือตัวนี้เอฟเฟกเสียนะครับ บอร์ดเอฟเฟก ไม่ติดนะครับเดี๋ยวเช็คดูว่ามีปัญหาอะไรไฟเลี้ยงมีปัญหาหรือเปล่าแล้วก็มีอะไรช็อตหรือเปล่านะ กำลังทำให้นะครับพี่เดี๋ยวเช็คให้แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้นะครับ
เอาของเก่ามาแลก
โอเคจบไปหนึ่งอาการแล้วนะครับบอร์ดเอฟเฟกนะฮะเห็นไหมฮะติดแล้วนะครับบอร์ดเอฟเฟกนะ ปิดนะปิดเครื่องนะครับ เปิดนะครับ นะเอฟเฟกติดปกติแล้วนะครับทำงานแล้วบอร์ดเอฟเฟก เสียที่บอร์ดเอฟเฟกเลยนะครับพี่ตัวนี้ ซ่อมบอร์ดเอฟเฟกเอาพอดี มีบอร์ดเอฟเฟก เป็นตัวอย่าง บอร์ดหนึ่งนะครับก็เลยเช็คเทียบได้ รู้ว่าไหนผิดปกติก็เลย ซ่อมบอร์ดเอฟเฟกเอานะครับตัวนี้นะครับพี่ปกติซ่อมบอร์ดเอฟเฟกจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วครับพี่แต่ของพี่ก็ไม่ได้คิดเพิ่มนะครับคิดเท่าเดิมที่แจ้งไปเลยนะครับผม โอเคแล้วบอร์ดเอฟเฟกใช้งานได้ครับ
เพื่อ ใช้ทดแทนหลังจากที่เฮอริเคนอะไรต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าฉะนั้นก็ตามเนี่ยด้วยภาพเช่นนั้นก็เลยอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุว่าถ้าตอบคำถามป๊อปว่ามีผลต่อเรื่องของมาตรการหรือเปล่าก็อาจจะไม่เต็มที่นะถ้ามองในภาพนี้เพราะว่า
นะครับโปรแกรมที่ 9 นะ โปรแกรมที่9เราปิดไป เปิดมา ปึ๊บ อาจจะเกี่ยวกับตัวเครื่องของตัวเครื่องมันนะ ไม่จำโปรแกรมนะพวกนี้ เราต้องมาปรับเอา นะครับ โปรแกรมที่9นะครับ พวกนี้มันไม่มีแบตเตอรี่ backup อะนะครับน่าจะไม่ได้จำโปรแกรมปิดมาก็ต้อง เปิดมาที่โปรแกรม ที่จะใช้นะต้องเลือกโปรแกรมเอานะครับ เราใช้งานได้
ส่วนของตัวการลงทุนสินทรัพย์ถาวร
นะครับพี่ใช้งานได้ครับผม
ก็บ่งชี้เรื่องของการลงทุนโดยภาพรวมโดยเฉพาะเรื่องของภาคเอกชนภาคอสังหาเนี่ยยังไม่ได้
เอฟเฟก
ลงทุนเพิ่มหรือเร่งระบายสต็อกในหลายตัว
โปรแกรมเอฟเฟกใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ
อัตราว่างงานก็ทรงตัวอยู่ที่ 5% นะครับฉะนั้นอันนี้คือภาพรวมของเศรษฐกิจนะฮะก็ไม่ต้องสงสัยว่าทางฝั่งรัฐบาลก็คงจะมีการ
โอเคครับพี่จบไปหนึ่งอาการเดี๋ยวผม
ส่งสัญญาณในเรื่องของการขยายการผลักดันตัวนโยบายต่อเนื่องนะครับผมก็
ต่อไปเช็คล้าง แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผม อันนี้
มีงานจาก
ตัวบอร์ด supply นะมีปัญหานิดหน่อยเช็คซ่อมไปแล้วนะครับ
มีรายงานจากรอยเตอร์เข้ามานะว่า ในการประชุมในช่วง
ที่มีปัญหา สองจุดนะครับไฟ
สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมก็มีตัวเรื่องของการ
เลี้ยงบอร์ดเอฟเฟกกับบอร์ดเอฟเฟกนะครับที่ซ่อมไปนะแล้วนะครับตอนนี้เหลือเช็คล้าง
ตั้งเป้าการขยายตัวอยู่ที่ 5% นะฮะแล้วก็ปีหน้าแล้วก็เพิ่มการขายดุลเป็น 4% นะครับผมแล้วก็
แล้วก็เช็คซ่อม ในส่วนอื่นๆนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วน่าจะจบครับวันนี้พรุ่งนี้น่าจะจัดส่งได้นะครับพี่
ใช่ใช่ใช่นะก็เหลือประมาณ3 ล้านล้านเหรียญซึ่งจริงๆในตัวนี้
ครับพี่ก็เช็คล้างให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ประกอบ test แรกเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยอาจจะแจ้งเอาไว้เป็นประวัติการซ่อมนะ ประกอบ test แรกไปปุ๊บ ยังไม่ทันได้ test เสียงเลยนะครับ ก็ชุด supply R ช็อตเนี่ย R ไม่ R ไม่เลย ก็มีอาการคล้ายๆที่พี่บอกหรือเปล่าเนี่ย เปิดไปแป๊บเดียวเนี่ย เครื่องเนี่ยไฟเนี่ยจะ ติดติดดับดับติดติดดับดับนะติดติดดับดับนะแล้วก็ ชุดเอฟเฟกต์ ไฟเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับนะประมาณนี้ ก็เลยรื้อชุด supply ซ่อมอีกทีหนึ่งนะครับ อันเนี้ยซ่อมชุด supply ไปอีกรอบหนึ่งซ่อมชุด supply รอบที่สองนะครับ แล้วก็เช็คล้างไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวประกอบสมบูรณ์แล้วเดี๋ยว test แล้วก็เดี๋ยวแจ้งพี่อีกที นะครับผม
การกู้หนี้มากๆนะครับการสร้างเงินมากๆเนี่ยมันทำให้คนกลุ่มหนึ่งที่ร่ำรวยอย่างเดียวนะครับ
ครับเดี๋ยวก่อนประกอบเนี่ย test อันนี้ให้พี่ดูเนาะ นะครับ อันนี้ทุกช่องปรับไว้เหมือนกันหมดเลยนะครับ
ร่ำรวยมากขึ้นนะครับ ในฝั่งของคนทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ยากขึ้นนี้ในอเมริกาเนี่ยต้องยอม
channel 1
ตึงเครียดนะเรื่องของสุขภาพเองก็ตาม
channel 2
ปัญหาเชิงสุขภาพค่ารักษาค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย
channel 3เหมือนพี่บอก channel 3 มีปัญหาแล้วปรากฏ
ถ้าคุณไม่มีประกันเนี่ยคุณล้มละลายได้เลย
ผมเพิ่งเข้าใจครับ
แบบแพง่
พี หมายความว่าเปิด
สัสๆอ่ะ
แพงจริงแพงจริง
แพงจริง
พี่ใช้ไม
คือคนไทยเนี่ย
ค์สายแบบที่มีสวิตช์ปิดเปิดในตัวใช่ไหม
เราอาจจะไม่ได้รู้สึกมากมายแต่ว่าพอเปรียบเทียบต่างประเทศหรือต่างชาติบอกมาว่าคุณค่ารักษาพยาบาลคือมันเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่สำคัญ
พอปิดเปิดสวิตช์ที่ไมค์ปุ๊บ มันมีเสียงดังปุ๊กปักอย่างนี้ป่ะ นะครับ อันนั้นน่ะเกี่ยวกับไมค์นะครับ
ของไทยเข้าถึงได้ง่าย
ไม่ได้เกี่ยวกับ mix
ใช่ใช่
ได้เร็วแล้วก็ราคาไม่แพง
เกี่ยวกับไมค์เกี่ยวกับระบบเกี่ยวกับพวกสายสัญญาณเกี่ยวกับระบบ
พอมันมีคนที่บาดเจ็บร้อนนะครับเรื่องของค่ารักษาพยาบาลการกินอยู่นะครับเรื่องของค่าเงินเฟ้อพวกนี้บอกว่าเงินเฟ้อต่ำแต่จริงๆข้าวของหลายๆตัวเนี่ยเขาปรับไปเกินตัวเลขเงินเฟ้อเยอะเนาะ
ไฟมันมีไฟรั่วลงกาวนะครับ มันจะเป็นแบบนั้นผมใช้กับ mix ตัวอื่นอ่ะผมก็เคยเจอแบบนั้นเหมือนกันเวลาใช้ไมค์สายนะครับ มีไฟรั่วอยู่นะครับ
เราเห็นว่าเฮ้ยเฟ้อ 2% เอง แพงเลยดูราคาก๋วยเตี๋ยว
ค่าอาหารขึ้นเร็ว
ราคา
เนี่ยโอเคนะ ปกตินะครับ
มีไข่เนี่ยมันขึ้นไป30 กว่า
ตอนนี้ใช้งานได้หมดนะครับ
หรือแบบ มองในสิ่ง
โอเคหมดแล้วนะครับ
เนี่ยแม้ว่าคนที่ทั่วไปเนี่ยครับมีโอกาสที่จะ
เอฟเฟก
รับรู้ราคาที่แพงขึ้นเข้าไปด้วยเพราะคนรวยเขาก็กินของที่มัน
ฟุ้งเลยใสเลยครับ
มีราคาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าราคาขั้นต่ำเนี่ยคนทั่วไปก็จะรู้สึกว่าที่มันแพงขึ้นมันเยอะนะครับ
ก็ต้องไปเลือกโปรแกรมใช้เอานะครับชอบแบบไหนนะ อันนี้ก็โอเคนะครับ
นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกาเหมือนกันทั้งเรื่องการแพทย์เรื่องของ
นิดหน่อย เปิดนิดเดียวก็โอเคเลยเนี่ย
อาหารที่แพง นะครับแล้วก็เรื่องของการ trade war จีนเนี่ย
มันจะฟุ้งตัวนี้ต้องเปิดนิดเดียวตัวนี้
มันก็ยิ่งบ่งบอกว่าสินค้าอเมริกามันก็จะต้องรับ
อ่ะโอเค พวกนี้ใช้ได้หมดครับ
นะครับรับราคาตรงนี้เข้าไปด้วยนะฮะ
เดี๋ยว test ให้ดูอีกทีนึง
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมไปประกอบสมบูรณ์ก่อน
กลับกันครับ ในฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์ที่ขึ้นมาเนี่ยนโยบายของ
ตอนนี้ test supply อยู่
เขาเนี่ยก็เป็นเชิงที่
นะครับ ก็โอเคละนิ่งแล้วครับ
เป็นทุนนิยมนะกันนะครับก็คือส่งเสริมการลดภาษี
นิ่งแล้ว เนี่ย R ตัวเนี้ยไหม้เลยไหม้ควันขึ้นเลยนะครับ
นะครับแล้วก็ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับครั้งใหญ่
แต่ไฟไม่ดับไฟมันจะติดติดดับดับติดติดดับดับวูบวูบนะครับ
มันก็จะบ่งบอกว่าเงินส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ พุ่งมายังกลุ่มทุนหรือธุรกิจซึ่งเขาก็เป็น
ตัวเนี้ย อาการเมื่อสักครู่ที่เจอนะ
character
ก็ถือว่าโอเคอะดีแล้วที่เจออาการนี้นะครับ
ทางนโยบายของทางพรรคอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับ
ครับ
แต่ว่าต้องบอกว่าคุณโจไบเดนเนี่ย
โอเคครับพี่ ครับพี่สรุปโอเคหมดแล้วนะ ใช้งานได้ทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ขึ้นสไลด์หมดเลย แล้วก็ send หมดเลยนะครับ master เปิดไว้ประมาณนี้ เอฟเฟกพี่เปิดไว้ประมาณนี้ได้เลยนะครับผม เนี่ย volume 2ตัวเนี่ยของเอฟเฟกนะ เปิดไว้ประมาณนี้ได้เลย พอใช้เลยนะครับ ถ้าใช้เอฟเฟกไหนแล้วรู้สึกว่าเอฟเฟกมันเบา ก็เพิ่มตัวเนี้ย ให้สุดได้นะครับ ตัวเนี้ยสุดได้นะครับ อันนี้ถ้าโปรแกรมที่1นี้เปิดไว้ประมาณเที่ยงได้โอเคเลยใช้งานได้นะครับก็ผม test ตัวนี้ให้ว่า Input ไม่มีอะไรช็อตปกติเนี่ยถ้าเราขึ้นสไลด์ไว้แบบนี้เนี่ยถ้า Input มีอะไรช็อตนะเรากดเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะดังปุกปัก ไฟตรงนี้ก็จะขึ้นด้วยนะ อันเนี้ยไม่มีอะไรช็อตนะ ภาค Input ไม่มีอะไรช็อตนะครับ เนี่ยได้เลยนะครับ เคลียร์ให้หมดแล้วนะครับไม่มีปัญหาช็อตนะครับ ปัญหาที่พี่บอกว่า เวลาใช้ไม้สายอ่ะผมเข้าใจแล้วว่าของพี่ใช้ไม้สายที่มีสวิตช์ในตัวใช่ไหม อาการแบบนั้นผมก็เคยเจอบ่อยกับ mix ตัวอื่นก็ อาการแบบนั้นเป็นนะครับมันเป็นที่ตัวไมค์เป็นที่ระบบไฟระบบกาวนะครับมีไฟรั่วลงกาวนะครับไฟระบบไฟที่ใช้ไม่ดีให้ดูเรื่องไฟนะครับ ก็คือเป็นที่ mix ก็เป็นไปได้แต่ว่าของ mix ของพี่เนี่ยไม่เป็นนะไม่มีปัญหานั้นนะครับ ปัญหามันผมมองว่าน่าจะเป็นที่ไมค์มากกว่าแล้วก็เป็นที่สายสัญญาณแล้วก็ระบบ ไฟที่ใช้นะครับอาจจะมีปัญหานะครับ ตรงนี้ เสียงพร้อมดังได้เลยนะครับตรงนี้ครับ
พอร์ตเท่านั้นอันนี้ต้องบอกก่อนถึงแม้ผมจะมาให้พูดให้ความรู้ข้อมูลเนี่ย
นี่นะครับ นะดังหมดนะครับ เช็คให้ทั้งหมดแล้วล่ะครับ
ส่วนตัวเองเนี่ย ในสัดส่วนของคริปโตผมก็จะลงแค่
นะครับ อันนี้เช็คให้พี่ดู
ของพอร์ต
อืม
ไม่ได้ลงเยอะถือว่านะ
นะครับ
เด็กๆคนอื่นนี่คูณอีกคูณร้อยนะครับนั้น สิ่งที่ผันผวนสูงเนี่ย ที่ไม่ได้เก่งเรื่องของการ
นะครับ
ที่ดีเนี่ยการ DCA การค่อยๆเก็บก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับอย่างนี้คือเรื่องศึกษาเรื่องของตัว
นี่นะครับ ใช้งานได้โอเคหมดนะครับพี่ นะครับ
เพราะว่า Bitcoin มามันจะไม่ใช่มีแค่
ชุดนี้ก็โอเคนะครับชุดนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ต้องเป็นโฟนนะครับ ชุดนี้ก็โอเคเลยนะครับ
ยังไม่รู้จะเปิดกี่ปีจะปิดไม่รู้เลยจริง
นะครับ .db นะครับตัวนี้
เรานึกภาพแล้วการ exchange อ่ะ
พูดสักคนลุกเลย
นี่นะครับ
อันนี้ก่อน
ใจเข้าใจ 2,000
นู้นเลย
นะครับ
แรกเลย
บิตคอยคืออย่างว่า เออ
ครับใช้ได้หมดนะครับ
นะครับคือ exchange สมัยก่อนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เราก็แบบไม่ได้ถูกตรวจสอบได้ดีเท่าทุกวันนี้ด้วยซ้ำแล้วก็
เอฟเฟกนะครับเนี่ยเอฟเฟกโอเคเลยใช้งานได้เลยนะครับ
การ แฮกเองแฮกเองบ้างอะไรบ้างหรือร่วงกัน
channel ที่3นะครับ
เนี่ยนะครับ
แต่ว่าคะแนนตามเว็บบอร์ดเนี่ย คือถ้าสมัยนั้นมีตัวเลขเก็บอะไรสักอย่างในเว็บอะซื้อคะแนนตามเว็บบอร์ด
ปิดเอฟเฟกอันนี้ก่อนนะครับ
ยี่
ช่องไลน์ เช็คให้ทั้งหมดแล้วครับพี่สัญญาณออก ใช้งานได้ดีปกติ
อันนี้คือการสะสมแต้มอะไรสักอย่าง
นะครับเอฟเฟกนะครับ
บนนั้น
ใช่ใช่คือผมมองว่า
นะครับ ปิดเอฟเฟก
วันนี้มันไม่เหมือนนะ exchange วันนี้แข็งแกร่งมากนะเอางี้ก่อนเอาแค่ exchange ก่อนนะ
หางยาวมากเลยเอฟเฟกอันนี้นะครับ
เออ
ไม่ได้พูดถึง DeFi ไม่ได้พูดถึง regulation ไม่ได้พูดการตรวจสอบ
นะครับ
custody นะเอาแค่ exchange ก่อน
เอฟเฟกนะ
ใช่ใช่
มาตรฐานของ exchange วันนี้เนี่ยมันคนละเรื่อง
ผมเปิดเอฟเฟกไว้ก่อน
นะครับเอาง่ายๆผมว่านะเว็บแอปที่ดีที่สุดอะคือเว็บแอป Exchange เนี่ยดีกว่าธนาคารอีก
ลองเปลี่ยนโปรแกรม มีกี่โปรแกรมอันนี้
โอ้ย <laughs> นึกว่าจะพูดชื่อโอ้ยโอเค
โอ้มี 9.1 มีอะไรอีกนะ
เราดูเทคโนโลยีก่อนเว็บแอปก่อน
ใช่ใช่
เอฟเฟกต์เยอะมากเลยมีไปถึง
ความเร็ว
ความ
ความอะไร
60 กว่านะ
เสถียรถูก
เสถียรภาพเนี่ย
แล้วก็มี 7.1มีอะไรอีกนะ
เมื่อก่อนเนี่ยผมถ้าจำไม่ผิด Exchange ดูกะโหลกกระโปกมากเลยผมจำ
เอฟเฟกต์อะไรดูดิ อ๋อเป็นพวก
จริงจริงจริง
ได้ผมตั้งแต่ผม BX อ่ะ
อ่า
อ๋อกะโหลกโปกแบบอะไรเว็บเหมือน scam อ่ะ
ไอ้พวก เอฟเฟกต์ที่เป็นแบบลูกเล่นนะ
ถ้าอย่างวันนี้ผมโคตรดูดีแบบ
ใช่ใช่
คือพวก Exchange นี่ดีกว่าพวกเว็บตลาดหลักทรัพย์ระบบสตรีมมิ่งทุกอย่างเอางี้เลยนะครับความรวดเร็ว
เพราะมันต้องเทรดมีคนเทรดเยอะแล้วมีคนเทรดไวๆเยอะ อืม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 
verify อะไรเงี้ยไม่มีล่มนะฮะก็แข็งแกร่งแล้วก็เบื้องหลังก็ถือว่าดีมากนะครับโคอะไรเงี้ย
อืม
custody แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นตรงต่อมีการตรวจสอบชัดเจนคือผมว่า
โอเค เออแล้วมันเก็บยากกว่าด้วยถูก
แข็งแรงมากแข็งแรงมากกว่าเดิมเยอะนะครับ
ลอง test เอฟเฟกต์นะ
อืม
สองคือ ไม่ใช่ในนั้นกันคือพวกของแต่ละประเทศก็ใช้แล้วเพราะว่าถือว่ามันพัฒนาคู่กันอย่างเช่นเราใช้MetaMask
อันนี้เหมือนไม่มีนะแต่มีนะเราเปิ ดน้อย
อะตัว wallet
นะเราเปิดเอฟเฟกต์
นี้โคตรดี
เออ
Exchange ก็ดีนะตัว wallet เนี่ยเดี๋ยวนี้มีหลายแบรนด์มากและแบบดีขึ้น จนทำให้ไอ้แบรนด์ที่เราใช้แรกๆอะกระจอกเลย
ใช่ใช่ใช่
นี่แบรนด์ใหม่นี่ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ wallet การใช้เงินนะครับหรือแบบการโอนเงินการอะไรเงี้ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่ามันคือเทคโนโลยีที่ครอบคลุมระบบการเงินใหม่ด้วยไม่ใช่แค่
เป็นเอฟเฟกต์สไตล์มันนะ กลับมาที่ 1เหมือนกลับ
เงินอย่างเดียวสมมติถ้าเรามีเงินดิจิตอล
7 นะ
ถามว่าเอาธนาคารไม่ดี
1 2 3 4 5 6 7 ผมว่าอยู่ช่วงเนี้ยใช้ได้
อย่างเว็บอเมริกาธนาคารไม่ค่อย work หรอก มันก็จ่ายไม่ค่อยดีใช่ไหมทำธุรกรรมก็ไม่ค่อย
3
work นะครับจะกู้เงินก็ยากเพราะว่าระบบมันไม่ดีต่อให้เป็นเงิน fiat แต่ต้องฟังว่าเงิน fiat
ฉ่ำเวอร์เกินเลยนะครับ
มันเป็น physical ไงมัน sync กับ พวกดิจิตอลมันไม่เป็น native ดังนั้นมันก็จะไม่ได้เข้ากันเต็มที่
โอเคครับพี่สรุปใช้งานได้โอเค
เหมือนอสังหาเนี่ยจะทำเป็น tokenize เนี่ยมันจะเหนื่อย
ทั้งหมดแล้วครับ นะครับไม่มีดับแล้วเอฟเฟกต์นะครับไม่มีดับนะครับเดี๋ยวผมปิดเปิดให้ดู
เพราะมันคนละฟอร์กัน
ปิด เวลาปิดเปิดเอาสไลด์ main ลงก่อนนะครับ เปิดนะครับ ปิด เปิดนะครับไฟ48โวลต์ ไฟ48โวลต์ติดปกตินะครับเปิดไฟ48โวลต์เปิดเสียงที่ออกไหม
ไปนะมันแค่เป็น
ออกครับไม่มีปัญหาครับ
เก็บงบ ทำบัญชีแล้วก็ไปเขาเรียกแบบไปแบบ
supply ซ่อมไป 2รอบนะครับ
Settlement
โอเคครับพี่สรุปจบเรียบร้อยครับผม
คือมันมีโอกาสที่จะเฟลอยู่แล้วแล้วก็ไม่